สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันที่แดดออกแต่เช้าเลยนะครับ อ่ะวันนี้อากาศแจ่มใสครับ พายุไปแล้วนะครับ อ่ะใครจะทำมาหากินนะครับ ใครจะไปดูน้ำนา ใครจะไปหว่านข้าวนะครับอ่ะวันนี้ทำได้เต็มที่นะครับ ถ้าฝนไม่มาอ่ะวันนี้นะครับก็อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูเช่นเคยนะครับสำหรับ FC นะครับที่ยังมีความสนใจในรถแทรกเตอร์สำหรับ FC ที่ดูไว้คลายเหงานะครับวันจันทร์มาอีกเช่นเคยนะครับ ยังมาหา FC ยังมาจัดโปรอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจรถแทรกเตอร์ก็อุดหนุนได้ ใครที่ดูเพื่อความบันเทิง ใครที่ดูแก้เหงานะดูได้เช่นเคยนะครับ ยังคิดถึง FC ยังคิดถึงลูกค้าเช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้ก็จัดโปรเพิ่มเติมนะครับอาซอสั่งลุยนะครับ เป็นโปรใหม่นะครับ โปรอาซอสั่งลุยเลยวันนี้ครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับเป็นฤดูฝนนะก็จะเป็นโปรอาซอสั่งลุยนะครับ มีส่วนลดสูงสุดนะครับ ถึง 50,000 บาทนะครับ จัดโปรกันไปเลยนะครับ เป็นโปรหน้าฝนนะครับ เป็นโปรอาซอสั่งลุยนะครับอ่ะเริ่มต้นด้วยแมสซี่เฟอร์กูสัน100 แรงม้านะครับ 455 นะครับ อ่ะเคยได้ยินเสี่ยอ้วนขายคันนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เสี่ยอ้วนเปิดราคาช่วงแรกๆ อยู่ที่ประมาณ 606,000 600,000 650,000 660,000นะครับ ตอนนี้อาซอสั่งลุยนะครับ จัดไปครับส่วนลดสูงสุดนะครับ 40,000 บาทนะครับอ่ะ610,000 บาทนะครับแมสซี่455นะครับยางสวย 4 เส้นนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ แต่จัดโปรหน้าฝนนะ ไม่เอากำไรนะครับ ไม่เอากำไรขายอย่างเดียวนะครับ เป็นโปรอาซอสั่งลุยนะครับ อ่ะสนใจนะครับ คันนี้ขายแบบเงินสดนะ รถของเสี่ยอ้วนจะมี 2 อย่างนะครับ ขายแบบเงินผ่อนก็จะเป็นคูโบต้าและยันมาขายแบบเงินสดนะครับ ก็เป็นทุกยี่ห้อที่ไม่ใช่คูโบต้าและยันมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าผ่อนได้ทุกคันนะครับ ใครที่จะผ่อนนะครับ ถามมาเป็นคันๆนะครับ ดาวน์ก็เริ่มต้นที่ 9,900 บาทนะครับ แต่ไม่ได้ทุกคันนะ ใครที่สนใจจะผ่อนก็โทรมานะครับแมสซี่นะครับ45เมื่อกี้บอกราคาเท่าไหร่606,000ไม่ขาย ขาย 610,000 บาทนะครับอ่ะเป็นโปรอาซอสั่งลุยนะครับอ่ะ MU49 นะครับเห็นเสี่ยอ้วนขายเท่าไหร่ 520,000 บาทใช่ไหมวันนี้ไม่ขายนะครับ 4วันนี้จะขาย 485,000 บาทนะครับรถสวยนะครับ วันนี้แดดส่องครับ ก็จะดูสีผ้าๆหน่อยนะ แดดเช้าเลยนะครับ วันนี้จะขาย 485,000 นะครับ ก็แรงกว่าเดิมนะ ไม่บวกกำไรเลยนะครับ พยายามทำราคาพิเศษให้สุดๆเลยนะครับ เป็นช่วงโปรหน้าฝนนะครับ ใครที่ยังมีเงินนะครับ ใครที่ยังมีศักยภาพนะครับเราจะขายราคาทุนให้เลยนะครับ <laughs> กำไรไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอ่ะ32 แรงนะครับ เดิมขายอยู่ 330,000นะครับ วันนี้ขายอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทนะครับ แล้วก็ ฝั่งไหนก่อนมาฝั่งคูโบต้ามั่งครับ FC คูโบต้าก็จะบ่นกันนะครับ เสี่ยอ้วนก็ไปคุยเรื่องรถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นหมดเลย วันนี้ให้รีวิวเรื่องคูโบต้าให้หน่อย <coughs> เอามาคันที่ถูกสุดๆเลยนะครับ 5018 SP นะครับ 5018 SP นะครับ คันนี้ขายอยู่ 490,000นะครับ วันนี้เอามาจัดโปรนะครับ เป็นตัว SP ด้วยนะ 490,000ก็คิดไปแค่ 470,000 บาทนะครับ 5018 SP นะ 470,000นะครับ ถูกที่สุดใน 3 โลกแล้วนะ เดิมเสี่ยอ้วนขายอยู่ 490,000 490,000ถือว่าถูกแล้วครับ ปรับราคาให้อีก 20,000นะครับ ช้างศึก Edition นะครับเคยได้ยินคลิปเสี่ยอ้วนคันนี้จะขายอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาทวันนี้จัดโปรไปเลยครับลดไป 20,000นะครับ จะเหลืออยู่ที่ 425,000 บาทนะ ช้างศึก Edition นะครับ ขายครับอซอสั่งลุยนะครับ <laughs> โอ้ย ขายแล้วจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยอาซอเนี่ย ออกโปรมาแรงมากเลยนะครับอ่ะคันถัดมานะครับ 475,000 ครับอาซอสั่งลุยครับลดไป 15,000นะครับ เหลือ 465,000 นะครับ คันถัดมานะครับ คันนี้ 540,000 บาทนะครับ เป็น 5018 SP นะครับ จัดไปนะครับ อยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ ก็ พยายามลดราคาให้เต็มที่นะครับ คันนี้ 550,000 ก็ คิดด้วย 525,000 นะครับ เป็นโปรที่พยายามลดเต็มที่นะครับ คันนี้ 495,000 ก็ เป็น SP เหมือนกันนะครับ ก็ลดไปอีก 20,000 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จัดโปรสุดๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมมี 40 แรงด้วยนะครับ 40 แรงก็ มีราคาที่จัดโปรพิเศษนะครับ ลดได้เต็มที่สุดๆนะครับ 2 คันนะครับ 315,000 บาทนะครับ เป็นตัว SP เลยนะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับ โปรหน้าฝนนะครับ ก็จัดโปรกันแรงมากเลยนะครับ5018 36 แรงมาคันนี้หน่อย ยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ขายเลยนะครับ คันนี้ขายอยู่ 285,000 นะครับ เอาเป็นอโปอซอสั่งลุยเลยนะครับ 259,000 บาทนะครับ เป็นตัว SP เลยนะ 259,000 บาทได้ตัว SP เลยนะ มีด้านหน้ามีผานหลังนะ รถเวลาจอดไว้ไม่ใส่ผานหลังก็มีแถมให้นะครับ 70 แรงนะครับ 350,000 บาทนะครับ 72 แรงครับคันขวามือลดได้ 480,000 คันซ้ายมือลดได้ 490,000 นะครับ เป็นโปรอาซอสั่งลุย <laughs> ว้ยวันนี้มีโปรใหม่โปรอาซอสั่งลุยด้วย ครับรถฟอร์ดนะครับรถฟอร์ดก็ลดให้เพิ่มอีกคันละ 10,000 บาทนะครับ คันแรกนะครับ คันนี้ก็ขายอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับก็เหลือ 201,000 นะครับคันกลางครับเหลือ 149,000 นะครับคันขวานี้ก็เป็น6610คัน เป็น2เพลานะครับคันหน้า ZF นะครับ อันนี้สวยเลยนะครับเดิมขายอยู่ 390,000 ก็ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 355,000 บาทลดไปเลยนะครับ 40,000 บาทนะครับ ก็ยังมีรถให้เลือกอยู่นะครับพอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหน้าฝนนะครับอันไหนที่ลดได้นะครับอันไหนที่พอปรับราคาให้ได้นะครับก็ปรับให้นะครับขออย่างเดียวนะครับไม่ขาดทุน <laughs> ถ้าขาดทุนแล้วไปต่อไม่ได้ครับล้อดำดุมแดงนะครับกลุ่มนี้นะครับ ทำราคาพิเศษให้เลยนะครับ ล้อดำดุมแดงนะครับมีด้านหน้ามีผ่านหลังอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้ 320,000 บาทนะครับ320,000 บาทนะครับคันนี้ 360,000 บาท คันนี้ 330,000 บาท สวยนะไม่ใช่ว่ารถที่มีตำหนิไม่ใช่ว่ารถไม่สวยนะครับแค่จัดโปรนะครับแค่เอามาทำโปรโมชั่นนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ลูกค้าซื้อเราก็จะขายนะครับ <laughs> 39 แรงมี2คันนะครับคันนู้น 310,000 บาทนะครับ ครับคันนู้น 310,000 บาท คันนี้ 360,000 บาทนะครับก็ สนใจก็เข้ามาเลือกเอานะครับ แล้วก็กลุ่ม YM นะครับ YM ก็จัดโปรเช่นกันนะครับ มีส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยตัว YM นะครับลดกันทุกคันนะใครที่อยากได้ใครที่มีเงินช่วงนี้นะครับ ซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วยังเหลือเงินอยู่ก็มาอุดหนุนได้นะครับโซลิด50 แรงก็ จัดโปรแรงมากเหมือนกัน <laughs> ลดกันสุดๆเลยนะครับใช้เงินอยู่แค่ 9,900 ครับออกรถได้นะครับโซลิด50 แรงนะครับ ถ้าไม่บ่นว่าขาดทุนนะครับจะออกโปรฟรีดาวไปเลย <laughs> สนใจก็ 094-706-4430 นะครับอยากได้คันไหนก็มาเลือกเอานะครับอยากได้คันไหนก็เข้ามาดูกันนะครับรถดีๆสวยๆก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ถือว่าจัดโปรแรงมากเลยนะครับอยากได้คันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ58R นะครับ 58R ยังมีอยู่นะโปรก็แรงมากเลยนะครับ 499,000 นะจากราคาเดิม 500,000 15,000 บาทก็เหลือ 499,000 นะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกเอานะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังคิดถึง FC ยังคิดถึงลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่มีเงิน ใครที่มีความพร้อมครับ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ซื้อรถไปจอดบ้าน ให้เขาเรียกเสี่ยนะครับ กับโปรที่แรงมากๆนะครับ โปรอะไรวันนี้จำได้ไหม โปรอาซอสั่งลุย <laughs> ขายได้ขายไม่ได้หัวเราะอย่างเดียวเสี่ยอ้วนนี่ก็ได้ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขายไม่ได้เราก็ ชมรถเราไปครับ อยู่กับรถเรา <laughs> เหมือนเดิม ขายได้ก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้า เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กลุ่มนี้กลุ่ม SP นะครับ ก็ SP ก็มีให้เลือกเยอะอยู่ 4018 SP ก็มีเยอะอยู่ นี่จัดโปรนะครับ 315,000 บาทนะครับ มีอยู่ สองคันนะ SP คันนี้ แล้วก็ DT คันนี้ครับ ราคาเดียวกันเลย 315,000 บาทนะครับ รถมุงกี่มี 2 คัน อ่ะ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ อ่ะ รวยๆเฮงๆนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ